อู้เอฟวันนี้เราจะมาทำมาหากินกันที่แบบเชี่ยนี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราจะเป็นยูทูบเบอร์ ที่เก๋มาก
ใช่
แล้วแบบนี้มันเล่นยังไงวะ งั้นกูเข้า
อุ๊ย
เข้าเกมมากูไม่มีผู้ติดตามพันห้าร้อยอะแล้วมึงอะ
อืมหนึ่งพันห้าร้อย
ไหนดูดิว่าว่าว่ายูทูบเบอร์ถ้าไหนยูทูบเบอร์เขาใช้โทรศัพท์อะไรอัดวิดีโอกัน ห้าหมื่นผู้ติดตามเขาใช้โนเกียอัด
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยผู้ติดตามห้าหมื่นไม่ใช้โนเกียโคตรตึงเลยเนาะ
เออผมว่าถ้าเป็นชีวิตจริงนะน่าจะเป็นแบบ ไอโฟนอ่ะ
แต่ว่ามันมีโทรศัพท์รุ่นใหม่มันคือรุ่นโนเกีย
อืมเธอรุ่นโนเกีย
มึงเห็นไหม
เห็นเยอะเห็นเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป stream ก่อน โอเคกูเข้ามาแล้วเออมันมีอะไรให้แก้เบื่อ
อู้ยังแหลกเลยอ่ะ
โอเคกูแก้เบื่อเสร็จแล้วได้เวลาเล่น เอามันมี map ให้ stream มันมีกูมีแค่ map เดียว murder
เหรอ
อ่ะกูพร้อมแล้ว โอเคกดก่อน กูจำได้ว่าแบบนี้กูเคยเล่นอยู่นะแต่ ไอ้เหี้ย มันอะไรมันให้ตัดวิดีโอ ไอ้โล้น อยู่ปะเนี่ย ก็อยู่นี่ เดี๋ยวว่ามันหลุดก็ไม่หลุด โอ้โหกูตัดวิดีโอได้ดีมากเลยครับ กูนี่มันนักตัดวิดีโอมืออาชีพจริงๆเลย ส่วนไอ้เหี้ยเอฟน่าจะหลุดว่ะ ทรงนี้ว่าหลุด หลุด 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 ปะ ว่าแล้วหลุด เออผู้ติดตามโอ้กราฟขึ้นโอ้ผู้ติดตามกูโอ้ยอดวิวกูโอ้ เริ่มแรกกูก็มีผู้ติดตาม สามพันเจ็ดร้อย นะครับ อืมแม้ในชีวิตจริงกูมีแค่ สี่สิบสาม ไม่สี่สี่ เออกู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 โอ้ครับพี่พี่โลพี่ดำครับผมขอซื้อของเฮ้ยใช่พี่พี่พี่ครับผมขอซื้อของแล้วพี่แว่น มึงก็เลือกที่ไอ้เก นี่ครบซื้อนี่ครบซื้อไม้กระโจโหล แล้วก็ กล้องเลย ซื้อกล้องก็เลยจะห้าร้อยบาทจะไปทำอะไรดีวะ เงินกูไม่พอ โอเคกูไปอัปเกรดก่อน กูต้องไหนวะ กูต้องไหนวะไปที่บ้านไอ้นี่ปะวะ เออใช่กูจะว้าไปที่บ้าน เบสเบสมันก็มีเฮ้ยหัวตีนนอนห้าร้อยครับ เหี้ยแค่นี้กูก็จะไม่มีแดกแล้ว โอ้สิบเจ็ดบาทในตู้เย็นมีอะไรให้กินบ้าง ห้าบาท <coughs> เฮ้ยกูกินต่อครับ มา murder ต่อ เอ้ยใครโทรมาวะ โหลไอเอฟ
เกินเล่นไม่ได้
มันเล่นไม่ได้เหรอ
เอาวีมา
เฮ้ยกูเล่นแบบนี้อยู่
แบบอะไร
ก็แบบ YouTube ที่มึงบอกไง
อืมแต่ผมไม่เล่นนะ
เออ แล้วมึงไปเล่นอันอื่นรอเลยเดี๋ยวกูไปเล่น อาร์ วี อยู่
พี่ stream ปะเนี่ย
ก็ stream อยู่ไง
อ่า
กูว่าอยู่โทรมาทำไมวะ
เดี๋ยวรอ ใน อาร์ วี
ฮะ
เดี๋ยวรอใน อาร์ วี นะ
เออไปไหนก็ไปไปชิวๆ
ไม่ไม่ต้องวางสายไม่ต้องวาง
มึงจะคุยกับกู
อยากคุยกับคนดู
มึงคุยกับคนดูได้เหรอ
ผมก็คุยกับพี่ไง
เดี๋ยววันหนึ่งนะกูซื้ออะไรกินในตู้เย็นก่อนมาถึงในเกมมาสามไม่ใช่ในชีวิตจริง เดี๋ยวมัน roleplay เกินไป นี่โคบนี่โคบถ้ามึงพูดตามกูแบบเออสักถ้ากูได้โทรศัพท์ใหม่กูก็กูได้โทรศัพท์ใหม่ดิกูได้โทรศัพท์โนเกีย กู เป้าหมายในคลิปนี้โคบเราจะเอาโทรศัพท์โนเกียกันนะโคบ ถ้าลงไม่ได้โทรศัพท์โนเกียนะครับไอเอ็มมันจะป่าแป้งที่หน้าครับ ไอเอ็มมึงได้ยินกูปะเนี่ย
ได้ยิน
ถ้ากูทำภารกิจนี้ไม่ได้เอฟจะถูกป่าแป้ง แล้วมึงจะถูกป่าแป้งไหมเอฟ โอเค murder โอ้เจอมืดแล้วมืดแล้วกูนอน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  โอ้กูนี่มันพลังเต็มปีจีเลยกูนอนกูนอนแค่สามวิแต่ในชีวิตจริงกูนอนเจ็ดชั่วโมง โอเควิดีโอได้แล้ว ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวกูก็มีผู้ติดตาม เนี่ยครับวันนี้ครับผมจะมาต่อยไก่เอฟใน อาร์ วี โอ้โหโคตรตึงเลยครับ นี่ครับแม้ในเกมอื่นผมทำได้นะครับแต่ในชีวิตจริงกูตายครับ โนใช่ไหมเอฟ
ใช่เนี้ย
โน แค่กูไม่เอาจริงเฉยๆ โอ้ยเอฟมึงว่ากูฝีมือโหดบอ
ก็ ไม่รู้ดิ
เนี่ยผู้ผู้ตามกูเจ็ดพันแล้ว ถ้ามึงท้ากูพี่ถ้ามึงท้ากูหนึ่งหนึ่ง อาร์ วี อีกกูจะให้ไอ้จิมจีมันมากระทืบมึงกูจะให้จิมมากระทืบมึง
อืม
อะไรวะเนี่ยไม่สนุก คุปะไอ้โลน อุ้ยมึงหยุดทำวิดีโอกากดิ เรื่องของกู วิดีโอมึงมันห่วย มึงแค่วิดีโอมึงหล่อมากมั้ง
อืมผมเล่นโฟเรนหรือต้นไม้ดี
แนะนำให้เล่นช้าง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ ช้างมันก็โหดนะ
สองตัวเนี้ยเลือกมาโฟเรนต้นไม้
แนะนำนะช้าง
ไม่เอา
ทำไมอ่ะช้างมันตึงจะตาย
ขาดหาย
กากอะไรแค่มึงได้ไม่เป็นเฉยๆ เดี๋ยวกูจะชงพลังช้างให้ดูอะให้บอกว่ากูเล่นช้างอ่ะจากจาก rank Plat กูอยู่ rank อะไรไม่จาก rank Gold กูอยู่ rank อะไรรู้ไหม
เป็นไร
rank rank Silver อะไง
<laughs> มันลดลงไม่ใช่เหรอพี่
ฮะ
มันลดลงไม่ใช่เหรอ
เออว่ะเหี้ยช้างแม่งกากวะ เออเผื่อถ้าถ้าคนแม่งเล่นช้างเป็นมึงถือว่าธรรมดาไหม
โอ้ก็งั้นงั้นแหละงั้นงั้น
งั้นงั้นแหละว่าเอมันตูดเขียวพูดขนาดนี้คงไม่ได้ยินหรอก ใช่ไหมไอ้โลน
อืม
เอาเหี้ยมันถือกูกูก็โลนนี่
เออโอ้เซลฟิช
โชฟีนะครับ enjoy ครับผมอะไรอ่ะมึงหยุดทำวิดีโอเฮ้ยเพื่อนมึงหยุดทำวิดีโอกระจอกดิ เสือกมึงเป็นแม่กู โอ๊ยกูสามารถ stream เกมอะไรไม่รู้ได้เลยว่ะ
เฮ้ยผมเล่นโฟเรนดีกว่าไม่อยาก ลำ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 
มึงลำกี่ทีมึงก็กากเหมือนเดิมแหละ เออหรือว่ากูกากเองวะ
แต่ผมลำไม่เป็นนะ
อืมใช่ผมรับไม่เป็นนะแล้วใครมาได้โล่ YouTube หนึ่งร้อยล้านผู้ติดตามวะ แบบคุกเหรอ กูตัดต่อวิดีโอโคตรตึงอะ
โอ้ ผมรออยู่นะพี่ทำไมนานจังเลย
ฮะ
นานจัง
มึงมึงบ้าเปล่ามึงจะให้กู stream แค่หนึ่งวิเหรอ
<laughs> ตอนนี้กี่นาทีแล้ว
ไม่รู้กูไม่ได้ดูมันไม่ได้ให้ดูเวลา
อ่า
โอเควิดีโอนี้ได้เงินเท่าไหร่ไม่ได้ผู้ติดตามเท่าไหร่ สามพันเจ็ด
สามพันเจ็ด
แต่ไอเอฟเคได้หนึ่งล้านผู้ติดตามภายในวันเดียวไง
ที่ได้ยินพี่นะครับที่ได้ยินอย่างนั้นมันไม่สมเหตุสมผล
ตอแหล
อ้าว
ตอแหล ตอแหล
โอ้ย
ตอแหล
เออ
กูไม่ได้พูดอะไรเอฟ เอฟอันนั้นกูไม่ได้ด่ามึงนะอันนั้นกูแค่สอนมึง ทุกคนโคเอ้ยเอฟมาเป็นโควิดสิบห้าล้าน
โอ้ยนานจังเลย
เฮ้ยเอฟมึงรีบไปหาเมียน้อยเหรอทำไมมึงถึงบอกว่าทำไมนานจัง อะเวลี่ซัสอืมทำไมมันเป็นเอ้า ไอ้สาคอมกูพัง อู้โคตรดีเลยคอมกูกูเพิ่งซื้อมาใหม่แท้ๆแม่งพังภายในพริบตาโคตรดีเลยเนาะ
เฮ้ย เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าคูปองได้รับบีแจนพบกับ skin ใหม่บีแจน โอ้
โห
จากหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเหลือเจ็ดร้อยเก้าเก้าอุ้ยอยากได้
กากชิบหาย อุ๊ยเดี๋ยวกูเติมเองไปไกลกู <laughs> มันต้องเติมกี่บาทถึงจะได้
ไม่รู้อะ
ไก่ถ้าเติม
เจ็ดร้อยเก้าเก้าอ่ะ
ถ้าเติมหนึ่งพันบาท ถ้าถ้าเติมหนึ่งพันบาทกูยอมกูต้องขายบ้านขายรถใช่ไหมล่ะเพื่อมัน วิธีการได้ตัวละครใน อาร์ วี ง่ายๆนะครับขายตัวครับ ขายตัวครับ นี่นะครับวิธีที่ได้เยอะสุด เอ๊ะมึงจะลองวิธีนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
โอ้เค็ม
เหี้ยบอกเอฟดูดฉี่ตัวเองว่ะ
รางวัลก็มี
กลางคืนก็เกย์
เอ๊ะอะไรลูกแก้ว
เอฟก็เลียตูดตัวเองอีก
โอ้มีแต่ของเกลือๆไม่ได้มีอะไรดีเลย
มึงสุ่มได้เลย
ส่งมาได้แค่เค็ม ถ้าดีก็มีเดียน่าเดียน่า
อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมวิดีโอมึงกากากจัง
ของตัวนี้มีอุ้ย อุ้ยลูกแก้ว
อันนี้ด้วย
อุ้ยอยากได้อ่ะ
เอาไปทำอะไรทำทำแล้วมันได้เลย
มันสามารถแลก skin ไฟวูคองได้
ถ้า
skin เมดคิกซี่
ถ้าแลกไม่ได้
skin นักล่าลิ
ถ้าแลกไม่ได้ไอเอฟจะถูกต่อยหน้า
skin skin นินจาบัตเตอร์ไฟแล้วก็ skin แมงคามสงคราม
ปัญญาอ่อน แมงคามเอามาทำไมไม่รู้
ผมจะแลกจริงแน่นอนถ้าผมได้
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนลำตูดแน่
แลกจริง
เดี๋ยวมึงเจอกูกูจะไปซื้อ skin ฟอร์ลินนั่นน่ะ ไอ้ skin ที่ทุกคนใช้ประจำอ่ะ
อ๋อ
สีสีม่วงๆอ่ะ
สีม่วง
นี่แหละมันต้องเสียมันต้องเสียกี่คูปอง
skin นั้นผมก็โคตรอยากได้
มันต้องเสียกี่คูปอง
ตอนนึงขอดูแป๊บ
ถ้าเสียห้าล้านคูปองกูยอมกูกูแม่งต้องใช้วิธีแบบลูกผู้ชาย
ขายตัว
เฮ้ยไม่ใช่ ตอกดากไอเอฟ เป็นวิธีที่ดีมากเลย
เออ
ใช่ไหมเอฟ
อ๋อพี่
อะไร
ถ้าจะได้อะ วิธีได้รับ skin ร้านค้าพเนจร มันต้องเป็นร้านค้าแบบ เป็นร้านค้าอะไรก็ไม่รู้แหละ มันเป็นร้านค้าพเนจรอะผมเคยเห็นอยู่ แล้วผมก็จำได้ด้วยว่า skin ฟอร์เรนเจ็ดร้อยเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้
เจ็ดเจ็ดบาทเจ็ดบาทเจ็ดบาทเจ็ดร้อยพ่อมึง ไหนกูดูที่รางวัลกูจะได้อะไรบ้าง
โอ้โหพี่
ฮะ
โอ้โหถึงที่ แต่ skin มังกรเท่กว่า
เอฟ มึงเคี้ยว มึงเคี้ยวชาติจากแสนผู้ติดตามสำหรับมึงยากไหม
ยาก
มึงต้องเสียอะไรบ้างถึงจะถึงแสนผู้ติดตาม
อุ้ยพี่ผมว่า skin พี่จริงพี่อันนี้ต้องชอบแน่นอน
skin อะไร
skin ฟอร์เรนเอออะไรวะจำชื่อไม่ได้ แต่ว่ามันเท่มาก ผมอ่านแบบ skill ดอกก็คือแบบอุ้ยดี
แล้วมัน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 ออกมาหกดอกไหม
ไม่ออกมาสามดอกเนี่ย แต่ว่ามันเท่มาก เปลี่ยน skill ทุกอย่าง
แต่ถ้าแต่ถ้าแม่งกาก
แต่ให้มันเท่ขึ้นอ่ะ
แต่ถ้ามันกากกูจะต่อยหน้าเอฟ
ไม่มาอยู่ที่คนเล่น ราคาแต่ราคาโคตรแพงเลย
และไอ้ skin ฟอนเลยม่วงๆอ่ะ
ไม่รู้ มันต้องจากร้านค้าพเนจรเท่านั้น
อ๋อร้านค้าพเนจรมันต้องเจอยังไงไก่เอฟ
อ๋อ พี่แค่กดคำว่าร้านค้า มันจะมีอยู่
อ่าฮะ
แล้วพี่ก็เลื่อนไปคำว่า
แล้วแล้วแล้วก็
item
item แล้วก็ตอกดักเอฟมันมัน
แล้วหลังจากนั้นมันจะมีกล่อง มันจะมีกล่องให้เลือก skin อ่ะ
ฮะ
มันจะมีกล่องให้เลือก skin อ่ะ
ถ้ากูไม่ได้ skin
มันจะเป็นขวานสีม่วงๆอ่ะพี่
ถ้า อะ
มันจะเป็นขวานสีม่วงอะที่เลือก skin ได้
อ๋อปัญญาอ่อน
ตอนนี้ผมหาฟอเรนไม่เจอเลย ไม่มี
โอเคผู้ติดตามกูสี่หมื่นสองแล้ว ใกล้จะห้าหมื่นแล้วขาดแค่แปดพัน
พี่ไม่ stream ใช่ไหมตอน อาร์ อาร์ วี อ่ะ
เฮ้ย stream เพื่ออะไร stream ไปกูก็แพ้เหมือนเดิมไอ้โง่ เพราะอะไรเพราะมึงเล่น hack
ไม่ได้แฮก
ตอแหล เอามึงไปหลอกหมาเถอะหมายังบอกว่าโตเหรอโตเหรอ เอ๊ะตกลงมึง hack ปะเนี่ยเล่น อาร์ วี อะ
ไม่ได้แฮกอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงไปโหลดมึงไปโหลด hack นึงมาที่ชื่อว่า hack อะไรวะ กูผู้ติดตามกูห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันโอเคเก้าพัน โอเคผู้ติดตามกูห้าพันแล้วแล้วกูได้โทรศัพท์ไหม โอ้กูได้โนเกียว่ะกูได้โนเกียว่ะเอฟเนี่ยลูกผู้ชายเขาไม่ใช้มือถือกันอัดวิดีโอก็ใช้โนเกียอัดเอาไง โอเคไม่ผู้ติดตามอะห้าหมื่นแล้วกูได้เวลา ได้เวลา หายตัว